ต้องบอกว่าคุ้มเกินห้ามใจนะครับเพื่อนๆขนาดผมมีโคมไฟเต็มบ้านแล้วนะครับก็ยังต้องจัดมานะครับกับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ หนึ่งแถมหนึ่งนะครับในราคา หกร้อยกว่าบาทนะครับก็ตกชุดละ สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็หกร้อยวัตต์นะครับมาดูกันนะครับอุปกรณ์ให้มาครบๆเลยนะครับ สั่งมาหนึ่งชุดนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์มาพร้อมนะครับนี่แผงก็ใหญ่นะครับสายก็ยาวนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า ชุดนี้นะครับผมมีอะไรนี่นะครับสปอตไลท์สองดวงนะครับติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งตามจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับนี่ผมก็ติดอยู่หน้า ห้องทำงานนะครับแล้วก็ครัวนะครับมาดูความสว่างกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับผมลองกดปิดดูนะครับหนึ่งสองเปิดให้เพื่อนๆดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นยังไงครับ สว่างไหมครับนี่คือพื้นที่ความสว่างนะครับนี่ นี่นะครับครอบคลุมพื้นที่ ประมาณน่าจะ สิบถึงยี่สิบตารางเมตรได้นะครับอันนี้ตรงหลังบ้านนะครับ อันนี้เป็นยังไม่ได้เปิดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่เป็นไงครับ สว่างจ้าเลยนะครับผมคือว่าคุ้มสุดๆนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ติดจนถึงเช้านะครับเพื่อนๆสิ่งที่ต้องการเลยนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถกดดูที่ตะกร้านะครับได้เลย หรือดูที่พิกัดในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ